วดบ่ เหมียวสินวดให้พ่อบ่ หือ เป็นเหมียวหน้าแหล่บ่ เนี่ย เบิ่ง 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 พ่อนวด มันเป็นแมวฟิน เป็นเหมียวบ่ เป็นเหมียวบ่
นวดหรือเปล่าพ่อ นวดได้ไหม
เป็นมือหนึ่งครับผม
ดูเขานวดให้นะ นั่นดูเขานวดให้ ดูเขานวดให้ ดูเขานวดให้ ดูดิ ดูดิ นางเมียน้อย
ว้าว ว้าว เมียน้อย เมียน้อย
นางเมียน้อย
เมียน้อย
หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ นางเมียน้อย หันหน้าของเธอมา
จักกล้องเนี่ย
หันหน้าของเธอมานางเมียน้อย
จักกล้อง
หันหน้ามา หน้าก็ไม่สวย
หน้าก็แล่ๆ
หน้าก็แล่ๆ หน้าก็ดำๆ น่ะ นางเมียน้อยน่ะ นางเมียน้อยน่ะ
หน้าก็แล่ๆ
นุ่น นวด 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 มันใสวะ มันใสวะ แมวก็แมวเก่าๆ แมวบ่ซัก
บ่ได้ซักนำหมู่
บ่ได้ซักนำหมู่ บ่อยู่บ้านจักเทื่อ
บ่อยู่บ้าน
หันหน้ามาสิ หน้าแล่ๆ หันหน้ามาสิ หน้าแล่ๆ ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้ายน่ะ หันหน้าของเธอมาสิ หันหน้ามาสิ มันใสวะ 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 นาเละ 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 แงวสิ แงวสิ แงว แงว แงว
เบิดอารมณ์แล้ว เบิดอารมณ์แล้ว